ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับพบกับผม Bggaro รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ LED สำหรับใช้ถ่ายทอดสดนะครับ หรือไฟ LED Light นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่คนเขานิยมใช้กันนะครับ ซึ่งที่ผมมีมาแนะนำวันนี้นะจะเป็นรุ่นขนาดเล็กที่สุดนะครับ คือ 16 เซนนะครับ เป็นไฟ LED แบบวงกลมนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อ USB นะครับ ผมเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของผมแล้ว ซึ่งจริงๆนี้ ไฟแบบนี้นะ เราสามารถที่จะต่อได้ทั้ง power bank ทั้งอะแดปเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพอร์ต USB นะฮะโอเค เมื่อเปิดไฟขึ้นมานะครับผม ไฟเขาก็จะมีให้เลือก 2 อุณหภูมินะครับ ก็คือแสงเย็นกับแสง warm นะครับ แสง warm นะครับ ที่มันจะออกเป็นเหลืองๆส้มๆ แบบดวงอาทิตย์แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปรับระดับแสงนะครับมาที่สูงสุดนะครับ นะใช้กล้องหน้ามือถือซัมซุงนะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันโอเคแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ลองใช้กับการสตรีมเกมนะครับ สตรีมเกมคอมพิวเตอร์นะครับ ที่คุณเห็นแสงไฟ เมื่อกี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะเอาเป็นแสงไฟที่ออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าเปิดจะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเราลองลดระดับไฟลงมานะครับผมนะ ก็จะมืดลงนะครับ เราก็ปรับได้หลายระดับนะครับ จะนับระดับดูก็ได้หนึ่งนะครับ เมื่อกี้1นะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10ระดับนะครับผม แล้วก็ปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยน โหมดแสงนะครับผม กดไป1ครั้งแสงเป็นแสงเย็นแล้วนะครับผม ตอนนี้แสงก็จะออกมาเป็นออกขาวๆนะครับ กดไปอีกนะครับผม เห็นไหม เนี่ยก็จะมีความสว่างขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็น ทั้งสองสีนะครับ รวมกันนะครับ ทั้งแสงขาวแสง เหลืองนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม กดไปอีกอันนี้เป็นแสงเหลืองนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้โหมด Pro นะครับ ใช้เป็น auto white balance นะครับผม มันจะปรับให้เป็นสีธรรมชาตินะครับ อาจจะไม่เห็นเหลือง ถ้าคุณอยากจะใช้โทรศัพท์นะครับไลฟ์นะครับ สดนะครับ คุณก็ต้องไปใช้โหมด Pro หรือใช้แอปอื่นนะครับที่ แล้วเราก็ตั้งปิด white balance นะครับ ตั้งให้มัน ตรง ตามความต้องการของเรามากที่สุดนะครับ ราคาถูกนะครับไฟตัวนี้ เพราะว่าผมเลือกเป็น ตัวที่เล็กที่สุด ถูกที่สุด และผมคิดว่าแสงมันพอเพียงสำหรับการไลฟ์สตรีมนะครับ นอกจากไลฟ์สตรีมเกมแล้วการไลฟ์สดอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการ เขาเรียกว่าไฟสาดเต็มตัวนะครับผมที่ไม่ใช่แค่บริเวณใบหน้าหรือครึ่งตัวแบบนี้ ก็แนะนำให้ใช้ไฟที่ใหญ่ขึ้นและแรงขึ้นนะครับ ก็อาจจะซื้อมาพร้อมกับขาตั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ 120 บาทนะครับ ได้ทั้งไฟได้ทั้งขาตั้งนะครับ อันนี้ตัวนี้นี่ผมใช้มานานแล้วนะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ข้อดีก็คือไฟไม่กระพริบนะครับ แสงพอดีพอดีนะครับ ไม่แยงตานะครับผม เปิดสุดก็ยังไม่แยงตามากนะครับ เวลาเราเล่นเกม เราก็ต้องเปิดเฉียงๆเข้าใช่ไหม แต่จริงๆแล้วถ้าเรามี 2 ตัวจะสะดวกที่สุดนะครับ ก็คือตั้งซ้ายขวานั่นเอง โอเค ถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพื่อไปสั่งซื้อเอาได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้สวัสดีครับ